สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา 14 นาฬิกานะคะ เสนาธิการทหารบกเป็นประธานเปิดงาน วันภูมิปัญญานักรบไทย และมอบรางวัลนักประดิษฐ์และหน่วยประดิษฐ์ดีเด่น ประจำปี 2557 ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคสช.มอบหมายให้พลเอกอักษราเกิดผล เสนาธิการทหารบก เป็นประธานเปิดงานวันภูมิปัญญานักรบไทย และมอบรางวัลนักประดิษฐ์และหน่วยประดิษฐ์ดีเด่น ประจำปี 2557 สำหรับปีนี้รางวัลผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางทหารของกองทัพบกดีเด่นมี 7 รางวัล เช่น รางวัลชนะเลิศด้านยุทโธปกรณ์ ได้แก่เครื่องรบกวนสัญญาณ 3 ระบบ แบบสะพายหลัง รุ่น NPD 312 จากศูนย์การทหารราบ ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 คือข้อต่อช่วยชีวิตจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 คือ ชุดประกอบกล้องตรวจการกลางวันและกลางคืน จากกองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 2 สำหรับรางวัลด้านหลักการชนะเลิศ คือเครื่องผ่าตัดต้อกระจกสุกจากโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 คือ ระบบส่งกำลังบำรุงอัตโนมัติ จากกองบัญชาการช่วยรบที่ 2 และรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 2 คือคลินิกเคลื่อนที่ออนไลน์ จากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ เชิญชวนประชาชน ร่วมปั่นจักรยานในโครงการ Bangkok Car Free Day 2014 รณรงค์การเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะค่ะ นางผุษดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แถลงข่าวโครงการ Bangkok Car Free Day 2014 เพื่อกระตุ้นให้ประชาชน ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล และหันมาใช้บริการขนส่งสาธารณะเพิ่มขึ้น โดยกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา โดยกรุงเทพมหานคร ภาคีเครือข่ายและกลุ่มผู้ใช้จักรยานจำนวนกว่า 20,000 คัน นำโดยสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย จัดเส้นทางปั่นจักรยาน 28 เส้นทางทั่วกรุงเทพ มุ่งสู่ท้องสนามหลวง และจัดขบวนปั่นไปร่วมกิจกรรมในงานเปิดถนนเมืองใจดีแอทสีลม ชมชิมช็อปที่ถนนสีลม ในเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ตั้งแต่แยกศาลาแดง แยกถนนสีลม ตัดถนนนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศนะคะ ออสเตรเลียพบผู้ป่วยต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสอีโบลานะคะ ขณะนี้ได้แยกผู้ป่วยคนดังกล่าวไปรักษาในสถานกักกันพิเศษแล้วค่ะ ทางการออสเตรเลียเปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยคนดังกล่าว เป็นชายวัย 27 ปีที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากคองโก เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยเขาได้มาพำนักอยู่ที่เมืองโกโคส รัฐควีนสแลนด์ และเพิ่งออกอาการไข้ที่มีลักษณะคล้ายกับผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสอีโบลา จึงได้สั่งการให้แยกผู้ป่วยรายนี้ไปเฝ้าดูอาการพิเศษในพื้นที่กักกันพิเศษ ภายในโรงพยาบาลประจำมหาวิทยาลัยโกโคส จากการพบผู้ป่วยต้องสงสัยรายนี้นะคะทำให้ทางการออสเตรเลียต้องพิจารณาเพิ่มมาตรการคัดกรอง ผู้ที่เดินทางมาจากประเทศต่างๆในแถบแอฟริกามากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่เป็นพาหะของอีโบลานำเชื้อเข้ามาแพร่ระบาดในประเทศค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงเวลานี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์จัดดนตรีในสวนครั้งที่ 15 พฤหัสบดีที่ 11 กันยายนนี้ ตอนฝรั่งรักไทยหัวใจลูกทุ่ง ท่านจะได้พบกับโจนัสแอนเดอร์สัน และคริสตี้กิฟสัน พร้อมนักร้องดาวรุ่งกรมประชาสัมพันธ์ กับบทเพลงลูกกรุงที่คุณต้องประทับใจ ชมฟรีตั้งแต่ 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ
แต่ละคนมันก็ยังมีความบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอไม่มากก็น้อยฉะนั้นมีเมตตาต่อกันและกันดี